นะ ตัวนี้เนาะตัว60เชื่อในโชคชะตาบอ <coughs> เอาละ โอ้ ไปละเจอกัน <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม ทำไมถึงต้องการันตีออกกล่องการันตีโชว์หน่อยได้ไหมสักครั้ง ว้าววีเน เกม โชว์ก่อนการันตีโชว์หน่อย30ปึ๊บปื้อเรียบร้อย ไม่น่ารอดว่ะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
พูดถึงกาชาแล้วนะ
40 การันตีแน่
เจ็บปวด
การันตี60อันนี้ ขอก่อนสักนิดก็ไม่ได้หรอวะแม่งเอ้ยกูต้องการันตีทุกครั้งใช่ไหมเกมเนี้ย นี่เรา rate up ตัวนี้นะถูกแล้วโอเค มา ได้แล้วการันตียอดเลยมันจะลุ้นทำไมวะแฮนมันไม่ลุ้นเลยเนี่ย <laughs>
指揮官。
โอ้ยเคียรูบิกเรียบร้อย
อ้าวเป็นยังไงอ่ะ
あなたとの出会いも奇跡だというの。
นี่นางฟ้าของฉัน
この死ぬまで消せない胸の高鳴りは奇跡の代償なので
พี่โห
ฮะ
しょうか。
อ่ะได้นางฟ้า
นิป้านิป้าตอนล่าสุดนี่ เขาฮิลลิ่งเหลือเกินพี่